สบายดีท้าวมังกรสบายดีมังกร โอ้เก่ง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  สบายดีพี่น้องสวัสดี
ฮะ
เอฟ ซี ทางเพลงสุขสุขคน
ว่า เออ
พอกับเขยหล่าคือเก่าพี่น้อง
เออเออเออเยอะเยอะไกลเออ
อยากให้จับออกให้มาพอเอาออกให้มา
ถูกป่ะ
เออ นี่ เจ้าคือบ่นอน หืม บ่มังกร คือบ่นอน เจ้ากินน้ำฝนหรือเจ้าเขามาส่งบ่ของเจ้าน่ะ
อืม ฮะ
เจ้ากินน้ำฝนหรือกินน้ำ
น้ำอะไรไม่สสบายดีพี่น้องเออขี้ขี้เออ
น้ำน้ำอนามัย
เออ
เออ
จะมาส่งให้ เออเออเออขี้ขี้เออเออ
ของเฮานี่กินน้ำฝนพี่น้องเอ้ย
ฮะ ฮะ
น้ำฝนพร้อมน้ำอนามัยพร้อม
เดี๋ยวเดี๋ยว
แนวตอง
ไปซะ
บักหลาเด้
ตากแดด
มาละมา
มาลูกมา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 
จากใจ โฟลโฟลไฟ สบายดีพี่น้อง ใส่จอยจอยกองน้ำก่อน
ไปไปกอง เราไปเอาแนวตอง คันอยากเจ้าอยากเห็นแล้วก็เข้ามาในเด้อ
ก็ ก็ออกไปลูกก็ออกไปน้ำนะ
นั่นแล้วเอาเข้ามาในเจ้าก็ ไป ออกขยะมันบ่เหิงดอกไปไปกอง
อืมมัน มันเห็นกับว่าลมออก
ใช่
ป้ามาหามไป
กินไก่เยอะเยอะ
อะไรก็แม่ป้า มาเบิ่งดูลุงฮิปเห็ดยังไงลูกไปจัดของทางในก่อนพี่น้อง
ไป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 ไก่เด้อ
จัดของก่อนเด้อ ไปจัดของปะ
ไป
ไปไปจัดของกับแม่ไป
นี่ ลุงฮิปจัดของขายให้นักเรียนเลย
เอามาไว้หรือแปลงนะ ลุงมานี่ซักผ้ากูมือนะ เร็วๆ
ไปไหม เอาเห็นยัง ฮะ เห็นยัง
กรอกน้ำก่อนพี่น้อง
เอาเห็นยัง นอนไป
ไปไปไป เออไปหาแม่ก่อน
ไปดูนอน ไปนอนไปนอน
ขออนุญาตตั้งทางนี้เด้อพี่น้องเด้อคันสิไปตั้งผู้มันแดดเนาะ ชาวบังก็ขอโทษขออภัยทางนั้นมันแดดแห้ง
เอามา
ไม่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 เด้อบัดนี้
ฮะ
ในในพื้นละสองหน่วย เฮ้ยจอยมานะ
ฮะ
ในพื้นละสองหน่วย
เด้อมาน่ะ เด้อนี่
ปุ๊บคือลายดีว่ะ
ยังไงยัง พื้นนะเนี่ย
มาแล้ว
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 โอ้ยได้เวลาซักผ้าเตรียมกลับไทยแล้ว ถ้าเราแฝบมันยัง
ล่างแล้วบ่สองอันนี่
เออ คือ
ผมน่ะ
ได้น้ำแฝบประเทศไม่ได้น้ำ
แดดนี่ร้อน
แฝบประเทศไม่ได้วะ แฝบ แล้วกูหากับประเทศคนจะสักผ้าแฝบเบิด
มันช่วงคนบ่ตกนี่แหละมันสิบ่มีน้ำกิน
จะส่งอันน้ำขอบ่มาส่งเจ้า
ก็จะว่าตรงน้ำแต่บ่มาส่ง
อืม
หลายคนก็ช่วงนี้ก็ตรงน้ำหลาย
เออเออแล้ว
มายามแลงแล้วจังกินน้ำมันนั่นดีเนาะ
เพราะนั่นแหละผมเพิ่งมาส่งแล้วคือเขา เขากินน้ำเขาตลอดแล้ว
มีเงินไปหน่อยเป็น น้ำไม่ก็บ่ไหว
พอได้เพื่อแล้วกินน้ำ ขนาดเขากินขนาดเขากิน น้ำมันล้าเรา ทกตุกข้อ
น้ำน้อยจะนะ
เออ
จะต้องตู้ก็
ทกก็จะเอาตุกข้อ
เออจะเราตู้
อืมเขาเขาให้อาสนะ มา
จำนั้นกับเออเราเราสองคนเนาะ
เออ
มันจะได้ หลายมือเนาะ
คน คนเฮียแล้วเขามากิน
นักเรียนเข้ามากินบ่
เออ เออโรงเรียนกับเพื่อนมันใกล้กันพี่น้อง
กินกันเลยเนาะ
เออ
นักเรียนมากินบ่
เออ
เขาอยู่กับโรงเรียนเขาก็มีน้ำเขาบ่มีบ่
นี่เขาก็พูดกัน
แกลลอนหนึ่งนี่สิบโล สิบลิตรบ่ สิบลิตรหรือสิบห้าลิตรเนาะเศร้าลิตรเนาะประมาณเศร้าลิตร
ช่วงช่วงน้ำแรงบดโทรหาข้าเจ้าเขามาส่ง เฮ้เขาอยู่บ้านมันเอาคือว่าสันไปส่งน้ำให้พระเจ้า
เออช่วงนั้น
โอ้ย เออ
ผมข่อยก็ไปเอาเองเด้
ครับ
เขาอันเขาบอกว่า
เออ
ไปเอาเองอยู่โรงงานเขาเจ้าในช่วงนั้นแหละ
ไอ้สปาเอ้ยห้ามบ่มีรถไฟไปเนาะ
ไปไปเอาที่นั่น
ถึงขาสามมื้อสี่มื้อจะมาส่งน้ำ
เพื่อสิได้กินน้ำบ่
เออว่าจะได้กิน
น้ำมา ไปหายืมน้ำหมู่ก่อน
เออหาซื้อแล้วก็ข้างพระเจ้าเจ้าเออแล้ว
เบิ้งบักซี่นี่
ก็ได้อันนี้ไปเอา
เถื่อหน้าว่าจะมาส่ง
ไปเอาอยู่ห้าง
ไปยังคือหายเออ ไป เออ
ไปอยู่บนนอน
เที่ยงแล้วจนสิบ่ายยังบ่นอน เขาน่ะนอนตื่น
อามาอามาอามา เออเขานอนบ่เลย
ลางมื้อก็สิบโมงแต่ส่วนหลายน่ะมีแต่เที่ยง
อืมกินนุกินนุ
แต่มานี่ก็ออกพรรษานี่ก็มีแต่บุญนะบาด
เออ
ทำสิม่วน แต่นี่ก็ฤดูบุญนะพี่น้องเอ้ย ฤดูงานเนาะงานวัด
เกียร์ขาก็อันซา
เขา
ซา
ก็ออกพรรษา
พัก
มื้อนี้ก็หัวโล้น
เกียร์เขาเกียร์มันเอา
ฮะ
พักเริ่มเกียร์เขาเกียร์มันเอาซา
เออ ไปกระถาให้มันแดด
จะพังมงคล
แม่น
ซุกบนของพักกันเลย กระดำก่อนเลย
แม่นแล้วนะ โอ้สามตุกน้ำจนสิหมด น้ำจนสิ หมดถังพุ่นเด้
คิดถึงเลย น้ำแรกกินน้ำสาง
ยามแลงน่ะกินน้ำสางบ่
อืม
เกี่ยวข้าวแล้วน่ะไปขุดน้ำสางเนาะ
เออ
โอ้กินอันน่ะโอ้ยกินบ่อยากแล้วข้อย
แต่น้ำหัวมัน แต่น้ำหัวมันบกเลยพี่น้อง แต่ฝนตกมากกับไปกินน้ำน้ำหัวมันสร้างได้
กินบ่อยากแล้วปานใด
แล้วเขาจะต้มกินนะ ต้มกิน อะไรมันแดด
ใช้เจ้าว่าเขาก็ตุยสิเกี่ยวข้าว
หาพระลูกมาหาหมอ มาเข้ามาหรอ ผู้อื่นผู้เจ้า
ทั้งลุ่มเขาก็เจ้าก็ยังบ่ได้สุกคักนะแถวลุ่มนะ
เพื่อถ้าเท่าเลยนะ
มันสุกแต่ทั้งเทิง ทางเบิ่งฝนไปก็ได้
เออ น้ำบ้านกับเกียร์เป็นกรรม บัดบัดมาถึงทราบว่าพ้นทึลงมาโอ้ย
เขาเจ้าเกี่ยวหรอบ่
มันบ้านที่เกียร์นะ
ไอ้เขียวเว้ย
เออไผอะนะ
เด้เท้า ยาพ้นนะเด้ นะเขาเวลานะ เขาเกี่ยวนะ
เออ
เออคน
เออ เกี่ยวพ้นตกห้ามมือเด้
เขาเจ้าจ้างบ่ จ้างหรือเขาเจ้าเกี่ยวเอง
เจ้าเกี่ยวเอง
อืม
เกี่ยวเขาเจ้าขึ้นพี่น้องแต่ว่ามัน ยากคนห้าม เจ้าที่ทำไมได้
ใจเย็นๆเฮาก็จะนอนก็ได้กินเลย
เข้ามาก็แบบกินซื้อ
เฮาก็ มันอยากกินก็บ่เฮิงดอกบ่เกินสองอาทิตย์ก็ได้กิน
อันอื่น
หาหยัง
เออพี่น้อง เอ็ดสิบ้าง
คลิปนี้ก็ขอลาก่อนเด้อพี่น้องขอบคุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้ากับเขยหล่าสบายดี